ช่วยด้วยจ้าทุกคนฉันโดนยำเละแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย เราก็อยู่ที่ Reju Clinic นะ บรรยากาศภายในร้านก็ฮัลโหลฮัลหลาเหมือนเดิมพนักงานก็คือแบบแต่งตัวน่ารักเวอร์แล้วก็สวยกันทุกคนงงนะ วันนี้เราก็มาทำแบบคอร์สเจ้าสาวอะทุกคนมาทำให้ผิวสวยเนียนใสกันดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็มาเคลียร์ผิวกันก่อน ล้างหน้าล้างตัวทำความสะอาดกันก่อนนะ ทุกคนต้องดูผิวก่อนทำแล้วให้ดีๆนะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนขัดขี้ไคลอะทุกคน ใช้เวลาทำประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ทุกคนต้องเตรียมเวลาไว้ดีๆ อันนี้ก็แบบดูดสิวเสี้ยนออกจากที่หน้าเราอะทุกคนไม่เจ็บเลย และจะบอกว่าหลับไปหลายตื่นมาก คือแบบไม่เจ็บแถมเพลินอีกต่างหากคือแบบมันสบายผิวสบายตัวไปหมดเลยทุกคนแถมแอร์เย็นฉ่ำไม่รู้ว่าหลับไปมีเสียงกรนของเราบ้างหรือเปล่า และขอสารภาพตรงๆเลยนะ พี่เขาก็อธิบายแหละว่าเออมีคอลลาเจนเออบาบาบาแต่เราอะหลับไงคือฟังได้ไม่หมดอ่ะทุกคนดูเอาเองเหอะคือหลายขั้นตอนมากแบบเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวทาเดี๋ยวถูเดี๋ยวนวดคือแบบดีอะอ่ะแล้วเคลียร์ผิวมาร์กหน้าเสร็จยังไม่จบนะจ๊ะยังต้องมีเพิ่มอีกทาครีมใดๆว่าไปอ่ะแล้วมาต่อด้านหลังกันเลยจ้าใครที่มีรอยสิวหรือว่ารอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยต้องมานะ และหลับแบบจริงจังมากเวอร์ทุกคนดูผลลัพธ์ที่ได้ดีหน้าคือแบบเหมือนเด็กเลยอะคือเอาตรงๆหน้าสดก็คือรอดอะแล้วดูดิผิวแบบนุ่มเด้งฉ่ำมาก ทุกคนแล้วดูผิวเราดีผิวลูกคุณหนูเวอร์เหมือนอาบน้ำวันละ10 หนน่ะหลงรักผิวตัวเองมากตอนนี้ อยากให้ทุกคนได้ลองโปรแกรมนี้จริง ๆ มันดี